ล้างถางพง ทำมาหากินทำไร่ทำนาทำสวนจนพื้นดินตรงนี้กลายเป็นแหล่งทำเลทองในเวลานี้ของนักธุรกิจ วันนี้เนี่ยนะคะ เราทุกคนยังรักพื้นดินถิ่นนี้อยู่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมากมายเลยที่มาวันนี้ อายุแต่ละท่านเนี่ยเกือบ100 ปีแล้ว นะคะมรดกที่จะต้องให้ลูกหลานวิถีชุมชนจะต้องหายไป และกลับกลายมาเป็นพื้นดินซึ่งยกลอยฟ้ามาแล้วก็เอาถนนเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดว่ามันเป็นการพัฒนาเป็นความเจริญของบ้านเมืองเป็นการเจริญทางวัตถุนิยม แต่จิตใจมันไม่เจริญค่ะ คุณเอามลพิษทางอากาศคุณเอามลพิษทางสิ่งแวดล้อมมาลงให้เรา นะคะแล้วคุณก็ขับไล่พี่น้องลูกหลานตาดำๆไปอยู่ที่อื่น ถามว่าถ้ามันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนดิฉันเชื่อว่าพี่น้องทุกคนยินดีค่ะ นะคะเรื่องนี้เนี่ย19 ปีที่แล้วก็เคยมีการศึกษา เรื่องของการทำสะพานจิรดาเองเกิดที่นี่มา48 ปีปีนี้เกิดที่นี่แล้วก็คงจะตายที่นี่นะคะ พัฒนาที่นี่แล้วก็รักที่นี่ รักพี่น้องประชาชนทุกคนรักวิถีชุมชนของเรา รักแม่น้ำเจ้าพระยาของเรา ถามว่าวันนี้เนี่ย ถ้าคุณทำพื้นที่ตรงนี้นะคะตามสิ่งที่ทำขึ้นมาเนี่ยวิถีชุมชนถูกยกเลิกไปทำลายไปพี่น้องไปอยู่ที่อื่นมัสยิดโดอยู่อย่างเดียว มุสลิมเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะทำ อยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลไหนที่รวมจิตใจศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องมุสลิมคือมัสยิดค่ะ แต่คุณเอาขนคนและวิถีชุมชนออกไปหมดเลย มัสยิดจะมีไว้ทำไมคะ ใครจะมาปฏิบัติศาสนกิจที่มัสยิดคะ แล้วคุณจะมีมัสยิดไว้ทำไม เมื่อมัสยิดเกิดขึ้นมาพร้อมกับชุมชน แม้กระทั่งสุสานนะคะที่มุสลิมเราเรียกว่ากูโบสเนี่ย คุณรู้ไหมว่ามุสลิมเนี่ยแม้กระทั่งจะยืนอยู่บนหลุมศพยังไม่ได้เลย แต่คุณทำสะพานข้ามไปแล้ว ความรู้สึกของพี่น้องมุสลิมมันเป็นยังไง นะคะอยากให้ช่วยคิดตรงนี้นิดนึงว่ามันคุ้มค่าจริงเหรอ มันอย่างแรกเลยเนี่ยมันคุ้มเงินไหม สองมันคุ้มค่าทางจิตใจไหม ถนนแห่งแรกที่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและก็พี่น้องคนไทยภูมิใจ เจริญกรุงคือถนนแห่งแรกของประเทศไทยที่จะต้องอนุรักษ์เอาไว้ ขยายไม่ได้เพราะพี่น้องทั้งสองฝั่งเต็มพื้นที่ไปหมด มีโรงเรียน10 แห่งโรงเรียนขยายเอาขยายเอาแต่ถนนขยายไม่ได้ ปัญหารถติดปัญหาที่ทุกคนจะต้องเดินทางไปทำงานไปโรงเรียนจะเกิดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน จนกระทั่งกลายเป็นชีวิตประจำวันของเรา เราเคยเรียกร้อง ให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยเราหน่อย แต่วันนี้เป็นยังไงคะ ช่วยกันก่อสร้างธุรกิจใหญ่โตมโหฬารริมถนนเจริญกรุง คุณขนคนเข้ามาเนี่ยเราไม่ว่านั่นคือการพัฒนา แต่เราช่วยกันขยายถนนหาทางออกให้เราได้ไหม วันนี้ถ้าคุณสร้างสะพานขึ้นมานะถามว่า คนเจริญกรุงได้อะไรจากการสร้างสะพาน คนเจริญกรุงก็จะได้รถอีกขบวนใหญ่ๆที่จะมาติดตอนเช้าและตอนเย็นเพื่อที่จะรอข้ามสะพาน ไปและกลับ คุณขยายเมืองออกไปอยู่ฝั่งธนบุรีซะเยอะอันนี้เราเห็นด้วยแต่ทำไมในระบบการขนส่งเนี่ยไม่ขยายให้ทัน การขนส่งในระบบ ขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพอย่างเช่นรถไฟฟ้าเนี่ย เชื่อว่าถ้าหากว่าคุณสามารถขยายได้ทันไม่มีใครอยากใช้รถหรอกค่ะวันนี้น้ำมัน40กว่าบาทจะ50อยู่รอมรอบ ไม่มีใครอยากใช้แล้วไม่สามารถกำหนดเวลาได้ด้วยขับรถออกมาจากบ้านจะถึงที่ทำงานเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย จะไปติดตรงไหนก็ยังไม่รู้เลยแต่ถามว่าวันนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีรถไฟฟ้าเขาใช้รถไฟฟ้าค่ะพี่น้องคนเมืองเนี่ยใช้รถไฟฟ้าค่ะ แล้วถ้าหากว่ายิ่งมีเรือนะคะเขาใช้เรือค่ะ ทำไมล่ะคะ สองฝั่งคลองเนี่ยทำไมไม่ทำท่าเรือล่ะคะ สองฝั่งแม่น้ำทำไมไม่ทำท่าเรือที่มีคุณภาพที่มีความปลอดภัยให้พ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะข้ามไปข้ามมาได้ คุณไปลดท่าเรือออก แล้วคุณก็ใช้งบประมาณเยอะๆสร้างสะพานถามว่างบประมาณก้อนนี้ ถ้าทำแล้วมันก็มาลงตรงถนนจันทน์ลงแล้วก็เจอ สี่แยกไฟแดง แล้วคุณก็จะให้รถติดตั้งแต่สี่แยกไฟแดงซึ่งปัจจุบันมันเป็นอยู่แล้วข้ามสะพานไปเลยหรือเปล่า ทำที่สถานที่จอดรถแห่งใหม่ หรือว่าทำไว้รองรับน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครเอารถขึ้นไปจอดบนสะพานอีกหนึ่งแห่งหรือเปล่า เพราะว่าสะพานนี้มันสั้นเกินไป และเอามาลงในที่ชุมชน ลงมาแล้วก็ไม่ใช่ถนนที่จะโฟลว์และเดินทางต่อไปได้อย่างสะดวกสบาย เกือบ 20 ปีมาแล้วนะคะเรายังเบี่ยงเบนไปทำสะพานพระราม 3เพื่อที่จะลงพระราม 3แล้วก็ปล่อยรถออกจากทางนั้น แต่เราหยิบโครงการเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้วมาเคาะฝุ่นแล้วก็ทำใหม่เหรอคะ ไม่ถอยหลังเกินไปเหรอคะ แล้วทำในจุดเดิมด้วยทั้งที่สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปอ่ะคุณบัญชัย ขอนำเรียนคุณบัญชัย วันนี้นะคะต้องขออนุญาตคุณวันชัยนิดนึงเพราะว่า เราเนี่ยนะคะนอกจากว่าได้พูดคุยกันตรงนี้แล้วในแฟนเพจซึ่งใน Facebook คุณวันชัยได้นำเสนอไว้แล้วนะคะดิฉันมีป้อนคำถามให้คุณวันชัยไปด้วยเหมือนกัน ยาวเหยียดเต็มหน้ากระดาษเลยไม่ได้รับคำตอบเลยค่ะคุณวันชัย รอตั้งแต่ครั้งที่แล้วจนประชุมครั้งนี้คำตอบก็ไม่มีค่ะกรุณาไปตอบด้วย นะคะ แล้วก็นำเรียนพ่อแม่พี่น้องนะคะว่าตอนนี้นะคะขออนุญาตตรงนี้นิดนึงเรามีแฟนเพจของเราคือเราสร้าง Facebook ใน Facebook เป็นแฟนเพจเครือข่าย ไม่เอาสะพานขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านที่มีลูกหลานเล่น Facebook เข้าไป add เยอะๆมันเป็นอีกหนึ่งหนทางในโซเชียลมีเดีย ที่เราในที่นี้แล้วเนี่ยนะคะขอชี้แจงนิดหนึ่งในหนังสือคัดค้านมีพี่น้องส่งดิฉันมา อันนี้เป็นเพียงส่วนเดียวนะคะคุณวันชัย100 กว่าฉบับตรงนี้แค่วันนี้วันเดียวนะคะ ตอนนี้หนังสือคัดค้านเนี่ยมีอยู่ในพื้นที่เนี่ยหลายร้อยฉบับทีเดียว นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการค่ะคุณวันชัยถ้าคิดว่าจะต้องทำให้พ่อแม่พี่น้องเดือดร้อน ชาวกรุงเทพมหานครก็ต้องเดือดร้อนไปด้วย
คือจะขออนุญาตนิดนึงนะครับพอดีว่าเป็นผู้ที่อาจได้รับผลกระทบ
ค่ะ
แต่ว่าผมดูจากชื่อโครงการแล้วอะครับ
ค่ะ
มันไม่มีคำว่าเจริญกรุงอะครับ
ค่ะ ก็ไม่มีค่ะ
ผมงงมากเลยครับแต่บ้านผมโดนได้ยังไงครับ
ก็ มันจันทร์เจริญนครนะคะมันหั
เออ เหรอครับแต่ทางขึ้นนะครับมันอยู่บ้านผมเลยอะครับ
วกับทาง
ผมเลยงงมากครับว่าตกลงไอ้โครงการเนี้ยมันเวียนคืนเฉพาะแค่ถนนจันทร์เจริญนครหรือเปล่ามันมีคำว่าเจริญกรุงไหมครับ แล้วลองไปดูที่แบบแปลนที่คุณวางไว้ครับเจริญกรุงเต็มๆแล้วลงหนังสือพิมพ์ก็เหมือนกันครับไม่มีเขียนเลยครับว่าชุมชนซอย66ชุมชนซอย68โดนไหมถูกไหมครับมีแต่ลงไว้ว่าเป็นที่ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แต่ที่ดินบ้านผมโดนได้ไงครับ ผมขอถามแค่นี้ครับงงมากเลยเพราะผมไม่เข้าใจว่าบ้านผมมันไปโดนหรือเปล่าผมเช็คหนังสือพิมพ์นะครับเช็คในโครงการเว็บไซต์ไม่มีบ้านผมเลยครับแต่พอมาดูแบบแปลนบ้านผมหายไปเลยครับ เป็นทางขึ้นของถนนเจริญกรุงชัดๆเลยอ่ะ คือผมงงมากครับว่าตกลงโครงการนี้มันไม่ได้ทำที่เจริญกรุงใช่ไหมคือขึ้นลงแค่ถนนจันทร์กับถนนเจริญนครหรือเปล่า อ่ะฮะผมก็อยากสงสัยอยู่อยากจะถาม